สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเคบับกันนะคะ อันนี้ก็คือแป้งที่เราเตรียมไว้ค่ะ อันนี้ก็คือเนื้อที่เราหมักไว้นะคะ เราจะทำเคบับเนื้อค่ะ อันนี้ก็เป็นผักนะคะ ชีสค่ะ ก็ไปเริ่มทำกันเลยอย่างแรกนะคะ นี่นะคะเราจะใส่เนื้อลงไปค่ะ ก็นะ นิดนึง โอ้ย นี่นะคะ นี่นะคะก็ผัดๆไปเลยค่ะ เนื้อนะคะเขาใช้ brown sugar barbecue ในการหมักค่ะ หมักแล้วก็ต้องเป็นซอสด้วยนะคะ สีสวย ต่อไปนะคะเราก็จะหั่นเลยค่ะ นี่เลยต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นี่นะคะแป้งนะคะเราทำเองเลยนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย รอให้มันเกรียมๆนิดนึงค่ะ พอไหม้ระดับนี้เลยนะคะ ก็ต้องให้มันพองๆนะคะ แป้งเราทำเองเลย มันเลยจะไม่ค่อยกลมค่ะ โอเคได้แล้วปิดไฟก่อน นะคะไป นี่ ต่อไปเราจะใส่ผักนะคะ วางก่อน ผักก็จะมีกะหล่ำปีกับหอมหัวใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศ1อันพอ ต่อไปเราจะใส่เนื้อนะคะ เนื้อเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไปเลย ต่อไปเราจะใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ ต่อไปเป็นนี่นะคะ Grill Mate Brown Sugar Barbecue Sauce อันนี้ก็สามารถเอาไปหมักเนื้อได้เหมือนกันค่ะ ใส่ชีสลงไปนะคะ ต่อไปคุณพ่อก็จะใช้ไฟนะคะหล่นลงไปให้ชีสละลายนิดนึง
มันตูมมากเลยนะจ๊ะ
ร้อนนะระวัง นี่นะคะก็จะให้คุณแม่ม้วนนะคะ ม้วนเลย ได้แล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ มีชีสเยอะมากเลยนะคะ